เกลขอรูปนึง สวยจนจำไม่ได้อ่ะ
คุยกับแม่อะ ไปลงไป งานนี้คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าลูกสาวเนี่ยตะลึงจนจำคุณแม่ไม่ได้ น่าจะตะลึงในความสวยได้เลยค่ะ คืออยากจะอุ้มก็ไม่ยอมให้อุ้มนะคะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นแท่นเป็นลูกรักของวงการแล้วค่ะสำหรับน้องแอบิเกลนะคะ ลูกสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตค่ะ แล้วก็คุณน็อตวิสรุตนะคะ รังสีสิงห์พิพัฒน์ค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าแกล้งน่าทนุถนอมแบบสุดๆไปเลยค่ะส่วนทางด้านของแม่ชมพู่อารยานะคะ เวลาไปทำงานเนี่ยก็มักจะพาลูกสาวอย่างน้องแอบิเกลไปทำงานด้วยอยู่บ่อยๆค่ะ เลยทำให้น้องแอบิเกลเนี่ยเอ่อเจอคนมากมาย เจอคนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยกลัวคน ไม่ค่อยตื่นคนสักเท่าไหร่นะคะ รวมถึงไม่มีท่าทีที่จะกลัวเลยด้วยซ้ำค่ะ แต่ว่ากลับกันคือร่าเริงเข้ากับคนได้ง่ายอีกด้วยค่ะล่าสุดนะคะ ทางด้านของโพลิพัทจัดให้ค่ะ ได้มีการออกมาโพสต์คลิปน้องแอบิเกลตะลึงในความสวยของแม่ชมพู่อารยาจำแม่ไม่ได้ไม่ยอมให้แม่อุ้มเลยค่ะ แล้วเมื่อทางด้านของชมพู่อารยานะคะ เข้าไปอุ้มแน่นอนค่ะว่าน้องแอบิเกลมีปฏิกิริยารุนแรงมาก ดิ้นสะบัดเลยค่ะ ไม่ยอมให้อุ้มเด็ดขาดนะคะ พร้อมกับบอกว่าไม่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 จนทางด้านชมพู่อารยาไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ต้องบอกว่าหนูลูกนี่แม่เองสวยจนจำไม่ได้ หลายคนคุณผู้ชมขาก็มีการเข้าไปแซวนะคะว่าอ๋อคุณแม่ขาที่น้องจำไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าปกติเนี่ยคุณแม่อยู่บ้านไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้นั่นเองค่ะ วันนี้สวยผิดปกติน้องก็ไม่รู้เป็นใครก็เลยไม่กล้าให้อุ้มนั่นเองค่ะ
โอ้แม่มันสวยอย่างเงี้ย ถ่ายด้วยหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไม่คุ้นนะเฮ้ย
นี่แม่เอง
ไม่คุ้นแม่นะ
นี่แม่เอง
แม่เองนะรู้จักแม่บอ
แม่ไม่ได้ สวยจนจำไม่ได้ แม่ไง เออไม่ ไม่อีก แกขอรูปหนึ่งได้ไหม ได้หรือไม่ได้นะ แกขอรูปนึง สวยจนจำไม่ได้อ่ะ
คุยกับแม่อะ ไปลงไป